สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Story Me Channel นะคะ วันนี้เดือนก็จะมาสอนทุกคนลอนผมกันในสไตล์เดือนนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะต้องมีก็คือเครื่องลอนผมค่ะ อันนี้เดือนใช้แบรนด์ ซี ดี อะค่ะ สั่งจาก Shopee นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณแบบ สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าบาทอย่างเงี้ย อุณหภูมิสูงสุดของตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา แล้วแต่คนถนัดว่าชอบความร้อนแบบไหนนะคะ แกนของเดือนก็จะใช้แกนใหญ่หน่อยก็คือแกนขนาด สามสิบสอง ค่ะ อ่า อย่างแรกเลย เราก็จะมาแบ่งผมกันนะคะ เราก็ใช้ หวีให้อยู่ตรงกลาง แบ่งผมนะคะ อันนี้เดือนแบ่งผมเรียบร้อยแล้ว บางคนนะเขาถนัดแบบแบ่งครึ่งอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่เดือนถนัดแบบแบ่งเป็นฝั่งอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดไปเลยนะคะ ตึ้ง ค่ะ เรามาเริ่มลอนผมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนก็จะจับช่อด้านหลังก่อน นี้ จับออกมา ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เอา เอาปากของมันนะคะ เข้าหาตัวหันเข้าหาตัวนะคะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็บิดออก นี่ค่ะ บิดออกนะคะ แล้วก็แช่ไว้ นับประมาณ หนึ่งถึงสิบ ก็ได้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วเราก็ค่อย อ่า ลูดลงมา ลูดลงมาเรื่อยๆ จนถึงปลายผมเรานะคะ แล้วก็บิดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ง่ายไหมทุกคน ง่ายป่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนมองว่าง่ายหรือเปล่านะ เพราะว่าเดือนก็ใช้เวลาในการฝึกลอนผมตัวเองก็ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ตึ๊บ แล้วก็ลากออกมาอย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้ช่อผมของเราช่อหนึ่งแล้วนะ ปึ๊บ ตึ๊บ นี่ แล้วเราก็เอาไว้ข้างหลังเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หันเหมือนเดิม หันทางที่หนีบหันเข้าตัวเองนะคะ แล้วก็ ดันออก ลอนออกอย่างเงี้ยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็แช่ไว้ก่อน ทิ้งไว้ประมาณสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเราก็ค่อย คลายออกมา ช้าๆนะทุกคน อย่ารีบนะ ขั้นตอนเนี้ย อ่า แล้วเราก็ม้วนเข้าไปใหม่ อย่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนอะ ลอนผมใช่ไหม แล้วก็ดึงแกนให้มันตึงๆอ่ะ ให้ ให้รู้สึกว่าผมเราตึงนะคะ มันจะอยู่คงทนแล้วก็นานด้วย นี่ออกมาเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ไว้ข้างหลังเลย เหมือนเดิมค่ะ เข้าหาตัวเองนะคะ แล้วก็บิดข้อมือออกอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ บิดเข้าไป ดึงให้ตึงนะคะทุกคน แล้วก็สิบวิค่ะ อ่า แล้วเราก็ค่อยหนีบ แล้วก็ลากออกมาช้าๆนะคะ ดึงออกมาช้าๆ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ให้ถึงปลายผมของเราแล้วเราก็บิดเข้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ ช่อด้านหลังของเรามาแล้วนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือช่อด้านหน้าของเรานะคะ เราก็จับผมประมาณเท่านี้นะคะ หรือว่าทุกคนจะแบ่งออกก่อนก็ได้ อย่างนี้นะ แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บิดออก นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ลากออกมานะคะ ใส่ก่อน นี่แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เลย เราก็จะได้แล้ว และช่อหน้าคือช่อที่สำคัญของเรานะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็ลอนเหมือนเดิมเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อ้าว เอาใหม่ ปึ๊บ นี่นะคะ แต่อันเนี้ยช่อหน้าเดือนอยากจะให้ทุกคนอะยกที่ม้วนผมของเราอะขึ้นสูงหน่อยนะคะ แล้วก็แบบดึงไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบช่วยในการเปิดหน้าของเรา นี่ปึ๊บ แล้วก็เก็บปลายผมนิดนึง ปึ๊บ นี่ค่ะทุกคนฝั่งขวาของเดือนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอนฝั่งซ้ายเดือนกันนะคะ นี่ ทำการแบ่งผมเอาจากช่อด้านหลังมาก่อนนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็หันเข้าตัวเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ดันออกอย่างนี้เลย บิดออกนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ นี่ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเราก็ค่อย กดนะคะ ให้มันคลายตัวแล้วก็ลากออกมาจนถึงปลายผมแล้วก็ลอนใหม่ อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นที่พอใจของเราแล้วเราก็ คลายผมออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาช่อนี้ไว้ด้านหลังเหมือนเดิม ทุกคนจะต้องฝึกฝนนะคะ เพราะว่าการลอนผม อย่างที่เดือนบอกมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก ถ้าลอนเป็นนี่คือแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย เหมือนเดิมค่ะ นี่
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번.
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เดือนลอนผมข้างหลังเสร็จแล้วนะคะ ช่อด้านหน้าอย่างที่เดือนบอกก็สำคัญนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ นี่ จับมา บิดเข้าหาตัวนะคะ นี่นะคะ เอาปากเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็บิดออกอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะถ้าใครอยากให้ผมของเรานะคะ ยกโคนขึ้นสูงนะ เราก็จับขึ้นสูงหน่อยอย่างนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ตึงเลยนะคะทุกคน อ่าแล้วเราก็ค่อยคลายผมของเรานะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ เดือนก็ได้ทำการลอนผมเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงสวยไหมทุกคน เดือนก็จะใช้ในการลอนออกทั้งสองข้างนะคะ เพื่อเปิดหน้าของเรานะคะ แล้วแต่คุณถนัด ถ้าใครอยากให้มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถหวีผมของเรานะคะ ให้เป็นวอลลุ่มได้อย่างนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เดือนด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ใครอยากจะให้เดือนมาสอนทำอะไรก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ